พบกับผมอีกแล้วนะครับ1ซาโปมิวสิกนครปฐมนะครับ กับ MACKIE สวยที่สุดใน 3 โลกธาตุเลยนะครับ ใหม่แกะกล่องสภาพแบบนี้มีที่ไหนนะครับ ที่1ซาวโปนะครับ ตัวนี้สุดยอดมากๆครับ เสียงดีสุดๆ และมาทั้งกล่องนะครับ นี่เลย MACKIE รุ่น 1202 VLZ Pro นะครับ นี่ตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เหมาะต่อการใช้เอฟเฟกต์นอก วันนี้ก็มีมาซื้อไป1คนครับ หลังจากให้เทียบกับยามาฮ่าผมบอกว่ายังไงถ้าพี่ฟังตัวนี้พี่ซื้อแน่นอนนะครับ ลูกค้าจัดทันทีครับ ฟังแล้วบอกโอ้สุดยอด แล้ววันนี้ก็มีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัว มาทั้งกล่องนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าตัวไม่มีกล่องมานะครับ ใครสนใจตัวที่ไม่มีกล่องมาก็ยังพอเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้อยากนำเสนอนะครับ มีกล่องมาด้วยกิ๊บกิ๊บคู่มือครบครบสภาพเนียนๆ พร้อมใช้แบบนี้นะครับ ใครเป็นนักสะสมนะครับ ชอบของสวยๆ เดิมๆแบบนี้นะครับ ติดต่อนะครับ1ซาโปครับ 082 329 2891 ครับ บอกได้คำเดียวว่าเสียงมันโดนอะเมื่อเช้าลูกค้ายังไม่เชื่อเลยนะครับว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยิน ผมบอกโอ้โหถ้าคนอยู่ในวงการต้องได้ยินดิ MACKIE USA อย่างเงี้ยนะครับยามาฮ่าไม่ได้กินแล้วครับ นี่เลยครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ ตอนนี้สินค้าก็หลายตัวใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดเลยบอกว่าขายนี่ขายดิบขายดีนะครับ จัดให้แล้วไม่เคยผิดหวังนะครับ บางอย่างก็แทบจะไม่เหลือและคอร์สดิจิตอลตอนนี้แทบจะหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ใครอยากได้อย่าคิดนานครับ ของดีมีน้อยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีทันเอาไปฉลองความสุขในเทศกาลปีใหม่นะครับ โอเคครับ